เมื่อใบกับเจ้าออแวะมาหาโอเกะเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดย้อนหลัง มาถึงก็ตาม step เลยค่ะ <laughs> เล่นเกมอยู่แล้วแพ้ด้วย แต่ไม่เป็นไรนะเศร้าๆแบบนี้เอาของขวัญไปเลยค่ะ <laughs> แล้วดูหน้านางนะ ตอนแรกนางก็งงว่าคืออะไร แล้วของขวัญพี่ใบก็คือนี่เลยคีย์บอร์ดสุดน่ารักจาก melgeek พี่ใบตั้งใจเลือกสีนี้ให้นางเลยนะ เพราะว่าเป็นสีที่พี่ใบกับเจ้าออชอบ <laughs> ใดๆคือปุ่มกดของเขาเนี่ยนุ่มมากๆแถมเสียงก็เพราะมากๆเลย รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น melgeek mojo 84 นะคะ เป็นคีย์บอร์ดที่โดดเด่นเรื่องดีไซน์ที่มันดูunique มากๆ ส่วนเจ้าตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยก็เล็กกระทัดรัดดีค่ะ น่ารักมากๆ ที่แถมมาในกล่องเนี่ยก็จะมีนี่เลย มี keycap แล้วก็ keycap puller ค่ะ แล้วก็หัว USB ที่เอาไว้เชื่อมแบบ wireless แล้วก็สายเชื่อมต่อที่สีเดียวกับคีย์บอร์ดเลย ส่วนโอเกะพอได้ไปก็คือดีใจมากๆ นางชอบมากๆ แล้วก็เปลี่ยนใช้เดี๋ยวนั้นเลยค่ะ จะบอกว่าจริงๆ ไม่ใช่แค่โอเกะที่ชอบนะ เจ้าออของเราก็คือชอบมาก บอกหม่าม่าอออยากได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวยังไงรออโตกว่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวหม่าม่าซื้อให้ แล้วดูเอ็นดูความไปยืนเกาะโต๊ะเพื่อที่จะดูโอเกะเล่นเกมกับกดคีย์บอร์ดอะ <laughs> ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ รักแก